อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่องแม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับแม่ครัวสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขณะนี้เวลาก็ตี 5 กว่าๆ นี่ล่ะพี่น้อง แม่ครัวตื่นแต่เช้า เพราะว่ามื้อวานนี่ติดภารกิจ ได้คลิปหน่อยมื้อวานนี่ ติดภารกิจว่าสิมาออกคลิปค่ำๆ กะโอ้โห บ่ได้เลยค่ะพี่น้อง เอา ตอนนี้อยู่ในสายของอาจารย์ละเด้อ อาจารย์ตำลึงทอง หลายคนถามหา หลายคนอยากได้ว่า มื้อใดน้ออาจารย์สิว่าง ในคำถาม ในคอมเมนต์ หรือว่าในไลน์แม่ครัวเนาะค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
โอ้โห รบกวนแต่เช้าเลยเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ ไม่เป็นไร ว่างหรือยัง ว่างแล้วเนาะ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง
พอดีว่างพอดีครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้ออาจารย์
ก็น่าจะใช่นะครับ
เพราะว่าแม่ครัวเก็บสถิติไว้นี่ 972 รอบหนึ่งเนาะ งวดวันที่ 17 มกราคม แล้วก็งวดวันที่ 1 กุมภานี่ก็ 82 โอ้ 629 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
629 อาจารย์ให้มา 529 บาดนี้รอบเมื่อกี้นี่ 16 กุมภานี่ 356 เลขออก 563 แม่นนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
น่าจะใช่ตรงนี้แหละ โอเค ถูกต้องแล้วล่ะ อ่ะ ผู้ใดติดตามอาจารย์ตำลึงทอง ล่างนี่หลุดเนาะอาจารย์เนาะ เด่นล่าง 6 6 4 9 นี่หลุด แต่ว่าบนนี่เข้าเต็มๆ เลยพี่น้อง สามตัวโต๊ด กอดข้อกันมานำเลขเด่นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อาจารย์สำหรับ FC มี FC ขอเบอร์อาจารย์มา คุยทางช่องเลยเนาะ
ครับ
มี FC ขอเบอร์อาจารย์มา อาจารย์จะว่ายังไง จะให้แบบไหนหรือว่ายังไง คุยให้ FC ฟังด้วยค่ะ
สำหรับเบอร์โทร ต้องผ่านแม่ครัวนะครับ ต้องผ่านแม่ครัวก่อน เพราะว่าถ้าเป็น FC จะถามเกี่ยวกับเลขหรืออะไรแบบนี้ ผมจะออกเป็นเวลา เพราะว่าทุกวันนี้ผมจะทำงานอยู่ตลอดเวลาครับ เกี่ยวกับการดูดวง ถ้าคนนะครับ ถ้าคนจะดูดวง ก็ค่อยคุยกับแม่ครัวก่อนครับ แต่ถ้าจะเอาตัวเลข ก็ต้องผ่านแม่ครัว เพราะว่าผมจะทำตัวเลข กว่าจะทำได้ก็หลายวันนะครับเนาะ
ไม่ว่าจะกรณีใดๆ หรือว่าจะเป็นแนวทาง หรือว่าการดูดวง ใช่ครับ ใครอยากได้ส่วนตัวก็ต้องโทรมาถามแม่ครัวก่อนเด้อพี่น้อง FC
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะ โอเค สรุปแล้วอาจารย์บอกว่า เพราะว่ามี FC อยากได้เบอร์อาจารย์ตำลึงทอง ทีนี้แม่ครัวก็ให้ไปโดยพลการไม่ได้ ก็ต้องถามอาจารย์ก่อน ทีนี้อาจารย์ว่าถ้าอยากได้เบอร์โทรเป็นการส่วนตัว มาเอานำแม่ครัวในทุกกรณี ให้มาเอานำแม่ครัว เดี๋ยวแม่ครัวก็สิเป็นผู้ส่งให้เป็นการส่วนตัว สำหรับเบอร์โทรอาจารย์ตำลึงทอง อ่ะ เข้าใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ โอเคค่ะอาจารย์
ครับผม
เอาแนวทางเลยค่ะอาจารย์ เริ่มแนวทางเลยค่ะ
อ๋อ เริ่มเลยใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ ได้แล้ว เรียบร้อย เริ่มเลยค่ะ
เลขหลักบนนะครับ เลขหลักบน 079 ครับ
079 ค่ะ
ทีนี้สามตัว 705 ครับ
705 ค่ะ
508 ครับ
508 ค่ะ
779 ครับ
779 ค่ะ
714 ครับ
714 ค่ะ
โอเคครับ
อ๋อ มีสี่คู่เนาะอาจารย์
ใช่ ใช่
ถ้าจะเป็นตัวเน้น หรือว่าตัวที่ชอบในส่วนตัวอาจารย์
ฮัลโหลครับ
ถ้าจะเป็นตัวเน้นหรือว่าตัวที่ชอบของอาจารย์จะเป็นตัวไหนคะอาจารย์
ก็มี 508 779 ครับ
508 779 โอเคค่ะ
ครับ
สองตัวบนเลยค่ะ
สองตัวบน 79
79
05
05
08
08
ครับ
สามคู่
ใช่ครับ
สรุปแล้ว 14 ไม่จับเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
โอเค สามคู่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปตัดเถาะเสียดาย บ่ต้องไปตัดดอกเสียดาย เพราะว่าตัวเลขหน่อยๆ คู่หนึ่ง นี่ต้องกลับตัวด้วยนะอาจารย์เนาะ
ฮะ
อันนี้ต้องกลับตัวด้วยเนาะ อย่างงวดที่แล้ว อย่างงวดที่แล้วอาจารย์ให้มา 36 แต่มันออก 63 เนาะ
ครับ แต่งวดนี้ไม่น่ากลับอะครับ
อ๋อ อาจารย์ปักหลัก 10 หลักหน่วยละบอก
ใช่ ใช่
อ๋อ รอบนี้อาจารย์ว่าบ่ต้องกลับตัวเด้อพี่น้องเด้อ ในสายบน ในสายบน เด่นมาแล้ว หลัก 10 หลักหน่วยแล้วเรียบร้อย อ่ะ โอเค เข้าไปล่างเลยค่ะอาจารย์
เลขล่าง ล่างก็มี 4
เป็นเด่นล่างเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ ใช่ เด่นล่าง 4 กับ 6 ครับ
4 กับ 6 รอบนี้มีสองคู่ เอาสองตัวบอกอาจารย์
สองตัวใช่ครับ
อ่ะ โอเค จับคู่เลยค่ะ
64 ครับ
64 ค่ะ
94 ครับ
94 ค่ะ
48 ครับ
48 ค่ะ
ครับ โอเคแล้วครับ
สามคู่เนาะอาจารย์เนาะ โอ้โห ตัวเลขน้อยมากเลยค่ะพี่น้อง FC ตัวเลขแค่บนสามคู่ ล่างสามคู่ น่าติดตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์กะ ถือว่าเข้าดีมาตลอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่างงวดที่แล้วสามตัวโต๊ดเนี่ย เข้ามาสามงวดแล้วพี่น้อง สำหรับสามตัวนี้ ของอาจารย์ตำลึงทองนี่ งวดวันที่ 7 มกรา วันที่ 17 มกรานี่ เลขออก 972 แต่อาจารย์ให้มา 279 เป็นตัวเลขที่น่าพิจารณาอยู่เด้พี่น้อง สำหรับตัวเลขอาจารย์ 29 เข้าตรงๆ 29 เข้าตรงๆ แล้วก็มาตัวโต๊ดอีก 356 เลขออก 563 อ่ะ มาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากัน เอา ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ทุกท่าน แม่ครัวด้วยนะครับ
ค่ะ
คิดสิ่งใด จะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้มีความสุขและก็โชคดีทุกคนนะครับ
เออ ลืมถามไปอาจารย์ งวดที่แล้วโชคดีหลายบ่
<laughs> โชคดีไม่หลายหรอก โชคดีไม่หลายหรอกครับ เพราะว่าบอกตรงๆ เนาะ
ค่ะ
ถ้าผมครัวซื้อให้ คงจะได้แหละ คือ คนแถวเนี่ยเขารู้
อ๋อ
ถ้าเป็นเลขผม มันเป็นมาตั้งแต่นานแล้ว ตั้งแต่ผมเข้ามากรุงเทพทีแรก ทีแรกผมเข้ามาใหม่ๆ เขาไม่รู้ เขาก็รับ รับ รับ ทีนี้ปรากฏว่า
โอเค สรุปแล้วขอบคุณมากเด้ออาจารย์เด้อ
ครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ค่ะ เช่นกันค่ะอาจารย์ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ ค่ะพี่น้อง อาจารย์ตำลึงทอง นี่ค่ะ ตัวจริงของเพิ่นเนาะ นี่คือตัวจริงของเพิ่น เมื่อกี้นี่คุยกันกับเพิ่น อ่ะ สำหรับผู้อยากได้เบอร์โทรก็โทรเข้ามาหาแม่ครัวโดยตรงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใด นี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าสิอยากดูดวง โทรเข้ามาเอาเบอร์โทรนำแม่ครัวเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์จะให้โดยพลการบ่ได้ประมาณนี้นะพี่น้อง อ่ะ โอเคเนาะ แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ตำลึงทอง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมว่าเลขของอาจารย์สามตัวแตกมาหลายงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด่นบน 079 จับคู่ 705 508 779 714 เด่นไปที่ 508 779 ชุดสองตัว 79 05 08 อ่ะ ส่วนล่างของอาจารย์เด่นมาที่ 4 กับ 6 จับคู่มี 64 94 แล้วก็ 48 เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ตำลึงทอง พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ